อาร์เซนอลเตรียมโละสามแข้งส่วนเกินระดมทุนซิลเพลย์เมเกอร์ลียงปั้นเกม อาร์เซนอลทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะต้องยอมปล่อยนักเตะในทีมเพื่อระดมทุนในการคว้าตัวฮูเซมาอูอากองกลางของลียงมาร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้ เดอะกันเนอร์ยังคงติดตามสถานการณ์ของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างใกล้ชิดและพวกเขาตั้งเป้าที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้หลังไม่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเชื่อการที่ไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมอย่างอาอูอาอยู่ในทีมเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่เมื่อซีซั่นที่แล้ว ดังนั้น อาร์เซนอลจึงพร้อมทุ่มเททุกอย่างเต็มที่เพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามจากการที่ไอ้ปืนใหญ่ไม่สามารถผ่านไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือบอลถ้วยยุโรปได้รวมทั้งยังมีงบประมาณไม่เพียงพอทำให้พวกเขาอาจจำเป็นจะต้องลดนักเตะบางคนออกจากทีมเพื่อระดมทุนในโปรเจกต์นี้ สำหรับผู้เล่นที่คาดว่าอาจจะย้ายออกจากทีมมีทั้งกรานิตชาก้ากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นให้กับโรม่าซึ่งมีโชเซ่มูรินโญ่คุมทัพอยู่รวมทั้งยังมีลูคัสตอเรล่าซึ่งถูกแอตเลติโกมาดริดยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็อาจเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องอำลาสโมสร ในขณะที่โจวิลล็อกเด็กปั้นของอาร์เซนอลก็ตกเป็นข่าวกับอีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกคาดว่าอาร์เตต้ามีแผนจะปล่อยดาวรุ่งรายนี้เพื่อดึงเงินเข้าสู่ทีมในตลาดซัมเมอร์สกายอิตาเลียเผยอาร์เซนอลใกล้จะปิดดีลคว้าตัวเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษจากไบรตันด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์โดยนักเตะจะย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ฟาบิซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาเลียนเสริมว่าอาร์เซนอลมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเบนไวท์เข้ามาเสริมแนวรับ รายละเอียดเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้มีการตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย ขณะที่การปล่อยวิลเลียมซาลิบาออกไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ยืมตัวใช้งานโดยที่ไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดยังเหลือสัญญาอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนเซมบี้โคลองกาเฮวิโกการเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้นักเตะกำลังรอสัญญาณในการเดินทางมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลและสองสโมสรก็กำลังจะประกาศอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้คริสเวสลีย์นักข่าวจากฟุตบอลลอนดอนรายงานเช่นเดียวกันว่าอาร์เซนอลใกล้จะได้ตัวเบนไวท์มาร่วมทีม คาดว่าค่าตัวสุดท้ายจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แกรี่เนวิลกูรูชื่อดังออกมาฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกว่าบุคโยซาก้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลจะถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองในเกมนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบ ที่อังกฤษจะพบกับอิตาลีในวันอาทิตย์นี้ ปีกวัย สิบเก้า ปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนจะถูกแทนที่ด้วยแจ็คกรีลิชนาทีที่ หกสิบเก้า ในเกมรอบรองชนะเลิศที่อังกฤษเอาชนะเดนมาร์กในช่วงต่อเวลาพิเศษ สองหนึ่ง ซาก้าที่โชว์ฟอร์มในนัดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมและมีหลายเสียงเชื่อว่าเขาจะได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศที่จะพบกับอิตาลียกเว้นแกรี่เนวิลที่เชื่อว่าเกมนัดสำคัญแบบนี้เป็นเรื่องที่เกินกว่านักเตะจะรับไหว ผมเห็นด้วยว่าให้เขากลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมรอบรองชนะเลิศ เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มีชีวิตชีวาอย่างมากตรงริมเส้น รวมถึงราฮีมสเตอร์ลิงด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงหรือไม่ ผมแค่คิดว่ามันอาจจะเป็นเกมที่หนักเกินไปสำหรับเขา สิ่งที่เขาทำเมื่อคืนที่ผ่านมาและสิ่งที่เขาทำในทัวร์นาเมนต์ ผมคิดว่าเราจะได้เห็นนักเตะคนอื่นถูกส่งลงสนาม ผมมองไปที่จอร์โจเคียเลนี่และเลโอนาร์โดโบนุชีและก็คิดว่านักเตะคนไหนที่พวกเขาไม่อยากเจอด้วยในบริเวณริมเส้น และผมก็คิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมของผู้เล่นอย่างมาคารัสฟอร์ดหรือเจดอนซานโชซึ่งจะมาผนึกกำลังกับราฮีมสเตอร์ลิงตรงริมเส้นทั้งสองข้าง ผมคิดว่าตำแหน่งนั้นต้องการนักเตะที่มีความเร็ว มันเลยทำให้ผมคิดว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นชาก้าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันอาทิตย์นี้ เควินแคมเบลอดีตแข้งดังของอาร์เซนอลออกโรงสนับสนุนทีมรักให้ทุ่มเงินซื้อมานูเอลโลคาเตลลี่มิดฟิลด์จอมทัพจากซาซูโอโลเข้ามาขับเคลื่อนเกมแดนกลางคู่กับโทมัสปาเตในฤดูกาลใหม่นี้ สมมติว่าอาร์เซนอลซื้อตัวโลคาเตลลี่มาเสริมทัพได้จริงตามข่าวลือในซัมเมอร์นี้ ทีมเราจะยกระดับความแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้หลายคนเคยอาจได้ยินแค่ชื่อเสียงเรียงนาม แต่ปัจจุบันเราเห็นเหมือนกันหมดแล้วว่าเขาเก่งมากแค่ไหน ผ่านการเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยปกตินักเตะชาวอิตาลีมักจะไม่ค่อยออกไปค้าแข้งนอกประเทศตัวเอง ซึ่งโลคาเตลลี่เองก็อาจจะเลือกเส้นทางให้ตัวเองแบบนั้น เพราะเห็นว่าตกเป็นขาร่วมกับยูเว่เหมือนกันอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลของเรามีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และสามารถให้ค่าเหนื่อยบวกออปชั่นเสริมต่างๆได้มากกว่ายูเวนตุส หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง ปาเตจะมีคู่หูเก่งๆฝีเท้าระดับโลกช่วยแบ่งเบาภาระกับเขาสักทีแอสตันวิลล่ายังไม่ลดละความพยายามที่จะคว้าตัวเอมิลสมิธโรกองกลางดาวรุ่งของอาร์เซนอลมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ให้ได้ ตามรายงานจาก โฟร์ โฟร์ ทู ดอท คอม มิดฟิลด์ตัวรุกวัย ยี่สิบ ปีได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับเดอะกันเนอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยี่สิบ นัด ทำไป สอง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ สร้างความประทับใจให้กับมิเกลอาร์เตต้าผู้เป็นกุนซืออย่างมาก ด้วยฟอร์มเช่นนี้ทำให้วิลล่าหันมาให้ความสนใจและพยายามดึงสมิธโรไปร่วมทัพ โดยพวกเขาพยายามยื่นข้อเสนอให้กับอาร์เซนอลพิจารณาแต่ก็ถูกปฏิเสธไปไอ้ปืนใหญ่ได้บอกปัดข้อเสนอ ยี่สิบห้า และ สามสิบ ล้านปอนด์ที่วิลล่าได้พยายามยื่นเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังไม่ได้การันตีถึงอนาคตในทีมชุดใหญ่ของสมิธโรในฤดูกาลหน้าด้วย ด้วยเหตุนี้วิลล่าจึงมองว่าพวกเขายังมีโอกาสที่จะคว้าตัวกองกลางตัวรุกรายนี้มาร่วมทีม และพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับอาร์เซนอลพิจารณาจนกว่าจะปิดตลาดซัมเมอร์ กาเบรียล อักบอลาฮอนอดีตกองหน้าระดับพรีเมียร์ลีกเชื่อแอสตันวิลล่าได้มีการตกลงเรื่องการย้ายทีมกับเอมิลสมิธโรเอาไว้เรียบร้อย ก่อนที่พวกเขาจะยื่นข้อเสนอกับอาร์เซนอลพิจารณาตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ รายงานระบุว่าแอสตันวิลล่าแม้จะถูกปฏิเสธข้อเสนอ ยี่สิบห้า และ สามสิบ ล้านปอนด์ที่ยื่นให้กับอาร์เซนอลพิจารณาไปก่อนหน้านี้ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่จำนวน สามสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อดึงกองกลางวัย ยี่สิบ มาร่วมทีมให้ได้ก่อนปิดตลาดซัมเมอร์อักบอลฮอมองว่าเบื้องหลังเรื่องนี้คือสมิธโรได้มีการตกลงกับวิลล่าเป็นที่เรียบร้อย นั่นจึงทำให้สโมสรพร้อมสู้เต็มที่ในการคว้านักเตะมาร่วมทีม ทำไมคุณถึงพยายามที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนหนึ่ง นั่นเป็นเพราะคุณได้มีการพูดคุยกับเขามาแล้ว คุณจึงได้ยื่นข้อเสนอไป นั่นคือกระบวนการที่มันเกิดขึ้น สโมสรจะไม่ยอมยื่นข้อเสนอหรอก หากว่านักเตะไม่ได้ต้องการย้ายมาร่วมทีมด้วย มันเคยเกิดขึ้นกับผมและสเปอร์มาแล้ว ตอนนั้นสเปอร์ได้พูดคุยกับเอเย่นต์ของผม เพื่ออยากจะรู้ว่าผมจะย้ายไปที่นั่นหรือไม่ ก่อนที่พวกเขาจะยื่นข้อเสนอเข้ามา และเมื่อพวกเขารู้ว่าผมไม่อยากย้าย สโมสรก็จะไม่มีการดำเนินงานใดๆ โดยปกติเรื่องค่าจ้างจะมีการตกลงในเบื้องหลังก่อนที่จะมีการเสนอสัญญา ผมเลยไม่ค่อยแปลกใจนัก หากสมิธโรและวิลล่าได้มีการคุยกันมาแล้ว และเขาก็อยากย้ายมาร่วมทีม เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะยื่นข้อเสนอไปและสโมสรตอบตกลง แต่นักเตะกลับบอกว่าไม่อยากย้าย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว อักบอลฮอกล่าว นักเตะอาร์เซนอลชุดแรกเข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกลอนดอนโคนี่ไปเมื่อวานนี้ ไฮไลท์คือการมาของเอมิลสมิธโร ตัวรุกเนื้อหอมที่โดนแอสตันวิลล่าเทียวไลเทียวคือจ่อยื่นข้อเสนอซื้อรอบสาม สมิธโรเป็นเป้าหมายหลักของสิงห์ผงาดในซัมเมอร์นี้ แม้จะคว้าตัวเอมิลิโนบูเอนเดียจากนอริชได้แล้ว โดยข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และ สามสิบ ล้านปอนด์ที่ยื่นมาก่อนหน้านั้น ล้วนถูกอาร์เซนอลปัดตกไป ซึ่งด้วยการเป็นเด็กปั้นกันเนอร์ รวมถึงมีข้อผูกมัดอีกสองซีซั่นกองกลางวัย ยี่สิบ ปี จึงมารายงานตัวแบบไม่อิดออดในวันเดียวกับคาลัมเชมเบอร์ พาโบมารี นิโคลัสเปเป้ โทมัสปาเต และเซียสโคลาซินัส แผนงานของอาร์เซนอลคือทดสอบสมรรถภาพร่างกายที่ลอนดอนโคนี่ สี่ห้า วัน เพื่อให้ขุมกำลังเฟสแรก พร้อมหน้า ทั้ง ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง อเล็กซองลากาเซต เอ็กเตอร์เบริน ร็อบโฮดิง วิลเลียน โจวิล็อก โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ เอดี้เอ็นเคเทีย เซเดริกโซอาเรส และโฟรารินบาโลกัน และกลุ่ม ยู ยี่สิบสาม ทีมมีกำหนดเดินทางไปเปิดแคมป์ที่สกอตแลนด์ในวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ใช้เวลาที่นั่น ห้า วัน ได้คิวอุ่นเครื่องกับฮิเบอร์เนียน และเรนเจอร์ เอฟ ซี พอจบเฟสแรกที่สกอตแลนด์ คณะจะบินกลับมาที่ลอนดอนพักประมาณ สองสาม วัน จากนั้นจะบินตรงสู่ฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าสู่เฟสสอง แข่งกับฟลอริดาครับ ประเดิมพบกับอินเตอร์มิลาน และอีกเกมคือรอฟาดแข่งกับเอเวอร์ตันหรือมีโยนาริโอส พอเตะเสร็จบินกลับลอนดอนทันทีเพื่อรอแข่งทัวร์นาเมนต์สามเส้าไล่ตั้งแต่เจอเชลซีที่เอมิเรตสเตเดียม จากนั้นไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ และจากนั้นก็จะเปิดซีซั่นใหม่พรีเมียร์ลีกที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ สิบสาม สิงหา อาร์เซนอลโล่งใจไปเปาะหนึ่งเมื่อนรับแซมบ้ายืนยันว่าไม่ได้เจ็บหนักหลังถอนตัวจากทีมชาติบราซิลชุดลุยโอลิมปิก กาเบรียลปากหลังของอาร์เซนอลเผยเขาไม่ได้เจ็บหนักหลังจากถอนตัวจากทีมชาติบราซิลชุดสู้ศึกโอลิมปิกเกม ปากหลังอาร์เซนอลได้รับบาดเจ็บหัวเข่าระหว่างลงซ้อมให้กับทีมชาติทำให้ต้องพลาดโอกาสไปเล่นโตเกียวเกมอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ดีแนวรับวัย ยี่สิบสาม ยืนยันแล้วว่าไม่ได้รับบาดเจ็บหนักหลังเข้ารับการสแกนที่หัวเข่าอย่างละเอียด